พิ้งฟอง หอยผอย หอยผอย กดไลค์ ได้เวลากินข้าว กิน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 ข้าว กินกินกิน
หิวแล้วหรือยัง
กิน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 นะกิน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 ไปกันก่อนเธอจะกินอาหารก่อนเธอจะกินอาหาร
จำไว้เสมออย่าลืมต้องล้างมือเธอก่อน
ทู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 ซาบูให้มือสาเฮ้กิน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 
เย้
กินกินกิน
กินข้าว
เมื่อเธอกินอาหารเมื่อเธอกินอาหาร
ต้องนั่งลงเวลากินข้าวนั่งนิ่งๆอย่าวิ่งไปมา
กินให้โตร่างกายแข็งแรงให้เธอกินให้อร่อย
อิ่มแล้วครับ
หลังจากเธอกินอาหารหลังจากเธอกินอาหาร ขอบคุณคุณแม่ ขอบคุณคุณพ่อ ต้องขอบคุณอ่านมื้อนี้ต้องพูดขอบคุณ ขอบคุณ เย้กิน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 ข้าวกินกินกิน
หิวแล้วหรือยัง
กิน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 
น่ากิน
กินกินกินไปกัน
ไปกัน
ค้นหาคำว่าพิ้งฟองบน YouTube